เฮ้ยเฮ้ยมาอยู่เตียงมันไปแล้วมันไปหาพวกมึงแล้วมันล่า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  เฮ้ยมาละ โอ้โห ถ่ายน้ำถ่ายน้ำเสียว่ะ
น้ำเสีย
อี เอ็ม เอฟ กับเทอร์โมมิเตอร์ง่ายอี
อาจจะอยู่ในห้องน้ำก็ได้
เอ็ม เอฟ เทอร์โมมิเตอร์ง่ายมาก ชื่อบาบาร่ามิลเลอร์
โลลามิลเลอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวตัว
ล่าทุกคน
ในรางสังหรณ์ว่าเป็นผีชุดนอนวะ
บ้านนี้อีกแล้วเหรอ
บ้านนี้
เต้นเหมือนเดิมไปหยิบกล้องมา
กูอยู่ชั้นไหนนะเมื่อกี้
เราอยู่ชั้นล่างนี่แหละเอ๊ะชั้นนี่แหละ
โอเคเราเจอไฟแล้วโอเค
ไม่มีอะไรเลย ลงใต้ดินกันเถอะ
เดินอย่างกับ Rainbow Six <laughs> คู่ถือโล่เราถือโล่
ห้องนอนไม่มีห้องนอนไม่มี
ขวาเคลียร์
พร้อมถล่มผี
เอ้ยไม่ใช่ห้องนอนห้องอาบน้ำไม่มีสิบสององศาแวบๆน่าจะชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งฝั่งขวาแม่
ไม่เจออะไรเลยใต้ดิน
โอเค
จริงเหรอ
มีสวิตช์ไฟ
ชั้นใต้ ชั้นใต้ดินเคลียร์เดี๋ยวปิดประตูให้นะจ๊ะโอเคไปละ ชั้นใต้ดินปิดผนึกไม่ต้องเข้าไปยุ่ง
เออถ้ามันมีสวิตช์ไฟแล้วต้องเราต้องไปยุ่งนะเต้น
เวรกรรมแล้ว
ถ้า <laughs> มันตัดไฟเราต้องลงไปนะ
ไม่มีห้องนี้
ข้างบนเนี่ยมี
อันนี้ระดับอะไรนะ
น่าจะ น่าชั้นบนแหละโปรเหมือนเดิมปะ
ปาโบล
โปร
โล
ไม่มีง่าย
ไปฝั่งโน้นนะไปฝั่งโน้นฝั่งนี้ไม่มี
เฮ้ยเจอสิบองศา
ตรงนู้นเลยใช่ไหม
สิบองศา
นี่นี่ห้อง
ที่ไหนที่ไหนชั้นบนเหรอ
ห้องนี้อ่ะห้องนอนอ่ะ
ใช่ใช่ห้องน้ำ
ฮัลโหล
อันนี้ อี เอ็ม เอฟ อี เอ็ม เอฟ เด้ง อี เอ็ม เอฟ เด้ง อี เอ็ม เอฟ สามขีดเก้า องศา
What is your name
อยู่ไหนนะห้องไหนห้องห้องฝั่งไหน
ห้อง
ขวาเลี้ยวขวาไปเลย
ห้องไหน
ไอ้จำจำจำที่น้องลิซ่าอาบน้ำห้องตาเอ้เมื่อคืนได้ไหมเออห้องตรงข้ามห้องตรงข้าม
มันเป็นห้องอะไรอะห้องนั้น
ห้องนั้นห้องไหน
ห้องนอนผู้ใหญ่เหรอหรือห้องอะไรวะ
ห้องนอนไม่รู้ลูกคนโตมั้ง
ห้องนอนเด็กหกคนโตในที่คุเหลือเจ็ดสิบเอ็ดนะคุ
ผู้หญิง
ได้
เจ็ด
ในบ้าน
และลดลงอย่างรวดเร็วเจ็ดสิบหกสิบเก้า หกสิบแปด
ทำไมคู่มันลดรัว
โอ้
ใครลืมปิดใครลืมปิดโคมไฟในห้องวะ
จะเป็นอีเวนต์หรือเปล่า ฮะ
ใครลืม
สว่างเหรอ
เออสว่างจัดๆเดี๋ยวเซ็นเซอร์ไปแปะ
เดี๋ยวเราตามกายไปอ่ะ
ไปปิดโคมไฟดู
ยิ่งน่ากลัวยิ่งนัก
ถือกล้องไปด้วยเลยเผื่อเจอ
ปิดเลยไฟซ้ายมือเนี่ย
ผีชื่ออะไรนะ
ไกลเกินไป อะไรวะลืมแม่งเอ้ย
ผี คุคุผีชื่ออะไรนะคุอยู่ในใช่ไหม
อืมบาบาร่ามิลเลอร์
บาบาร่ามิลเลอร์ show yourself
เดี๋ยวปิดปิดไฟโคมไฟก่อน
เออเออเดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดให้ นี่เนี่ยอ่ะปิดละ
บาบาร่ามิลเลอร์บ๊ายบาย
คุเขาอาจเขาอาจจะให้เราอยากรู้อายุเขาก็ได้ถามอายุดิ
ไม่เขียน How old are you?
เป็นสาวเป็น
โอ้เชี่ยเชี่ย
เฮ้ย
นาง
เชี่ย
อี เอ็ม เท่าไหร่ อี เอ็ม เท่าไหร่
ห้าห้า
ห้าเลยเหรอ
ใช่ใช่
อี เอ็ม เอฟ ห้า
ตั้งแต่เป็นสาวเป็นกายหาผู้ชาย
กู กูกู
เฮ้ยสิบล่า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 สิบล่าแล้วสิบล่า
ใช่
ยัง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 บ้านประตูบ้านไม่
ไม่ใช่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 ยังยัง
ใช่
ปิด
สิบแล้วเหรอ
ล่าล่าก็ต่อเมื่อประตูบ้านปิดเท่านั้น
โอเค
หรือว่าไฟฉายก็กระตุกตุก
โอเคมันสิบแล้ว
ถ้าถ้าไฟกระพริบอาจจะเป็นล่า
ตุกครับ
แล้วมันอยู่ในห้องนอน
หกองศาสามองศา
โอเคมัน
เฮ้ยเจอกระดูก
ลดเหลือสี่แล้ว
จริงเหรอไหนอะกู
นี่นี่ฝังดินอยู่
เฮ้ยใครเล่น
เฮ้ยให้มันเล่นประตูมันเล่นประตู
อ่ะฮะ
มีมีฮัลโหลฮัลโหลมีแจ้งให้ทราบมี ghost orb นะจ๊ะ
ไม่มีอ่ะโอเคโผล่มาแล้ว
นี่อ่ะ
มี
มี Ghost Orb กับ
Ghost Orb อี เอ็ม เอฟ Ghost Orb กับ อี เอ็ม เอฟ โอ
Phantom Jinn Shade
้ ไป
น่ารักจริงๆแต่ละตัวนี่
กูไม่กล้าเข้าเหยียบห้องมันเลยทีนี้
กลัวคำว่าจินนี่แหละ
เออแล้วเมื่อกี้มันเล่นเนี่ยมันเล่นประตูบานนี่รัวๆเลย
ตอน
กูจะไป
ไม่ใช่จินหรอก
นี้ดูจาก
กูจะไปดูว่ามันมีนี่แม่
ไม่เซนเซอร์ไม่โชว์
กลัวเป็นจินอ่ะ
ถ้าเป็นเฉดนี่คือผีวิ่งป่ะ
Show yourself
ใช่ เอ๊ะ
เฮ้ยตอบ
สี่บอกตอบ
อยู่ตรงหัว
ตอบ Spirit Box
แล้วตอบแล้วตอบ แล้ว
อยู่ตรงหัวเตียงอยู่ตรงหัวเตียง
ไปแล้วไปแล้วเติ้ลดู
โอ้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 
วิทยุ
มาเล่นวิทยุมาเล่นวิทยุมาเล่นวิทยุ
โอ้นโอ
ดุดุดุ
จิน
้นจิน
ไอ้เหี้ยจิน
นี่จ้า
จินนี่จ้าเกน
จินอีกแล้วเลยจ้า
ว่าชอบเลยไปดีว่า
มันเดินตามพวกมึงไปมันเดินตามพวกมึงไปไฟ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 ตามด้านหลังไอ้ไอ้คู่ไอ้ว่าเมื่อกี้กระพริบ
อยู่ตรง เอ่อ
โอเค
โอ้
เซนเซอร์เซนเซอร์แจ้งว่าอยู่ตรงในห้องทางประตูทางซ้าย
เออเออกูกูอยากเข้าไปปิดวิทยุแต่กูไม่กล้า
เข้าประตู
มันเป็นจินนะโหดไป
เออว่ามันน่าจะหวงของเลยว่าลองไปหยิบของมันออกมาดิ
และชอบท้าทายอำนาจมืด
ขโมยกันเหลือเกินไอ้พวกเหี้ยนี่
เออมึงสร้างสรรค์เหลือเกินแต่มึงไม่เข้าไปกับกูแล้ว
ไม่หรอกอาจารย์ด้วยว่าเถียงอาจารย์ใหญ่อย่างนั้นเหรอ
เออ
อืมล้างครูก็วันนี้แหละมีไก่อยู่ในบ้านเหรอ
ใช่ใช่กูอยู่หน้าห้องมันเนี่ยกูกำลังเฝ้าดูมันอย่างใกล้ชิด
โอ้โห
ไม่เสียงแบบ
เรา เราอยู่หลังว่า
อี เอฟ ห้าแล้วอ่ะ <laughs> กูมันโกรธกูแล้วแหละ <laughs> อ่ะทุกคนฝากต่อได้เดี๋ยวผมไปเอาของ
โอ้โหเติ้ลแม่งเข้าไปเลย
เอชี
เข้าไปเลย
ไปเอาอะไรนี่ให้เอาอะไร
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
นั่นอะไรเดี๋ยวเราไปเอาเอง
ขโมยแก้วน้ำ
โทรศัพท์ก็ดัง
สมุดเอาไปด้วย
เออ
มึงต้องไปเหยียบหัวเตียงอ่ะใครได้ไปปิดวิทยุหัวเตียงมาให้หน่อยเด็ก
ใช่
นาฬิกาปลุกอ่ะที่นาฬิกาปลุกมันหน่อย
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
เอออาจารย์กูโหชิบหายฝึกแล้วมันโผล่มาไล่คนอื่นคนอื่นแตกนี่คือ
มันอยู่มันอยู่ติดประตูมันอยู่ติดประตูเซ็นเซอร์ดังอยู่
ฮัลโหลประตูนี่เหรอเหรอ
มันไม่ติดไงเติ้ลใจเย็นสิ
<laughs> รอตีนอยู่นะอันนั้นนั่นนั่นนั่นอ๋อไม่ใช่กวนตีนผีอ่ะ
ผี How How old are you?
I'm fine
Thank you.
คุยกันเองทำไมเนี่ย
goodbye ทำน้ำดำยังไงวะทีนี้
เออต้องล่อมันมาเหรอหรือว่าไงนะ
น้ำดำก็ต้องรอให้มันล่าแล้วก็ถ้ามันเข้าไปในห้องที่มันมีน้ำเปิดทิ้งไว้มันก็จะทำงานเฮ้ยเฮ้ยมันเล่นลูกบิดแล้วเล่นลูกบิดแล้วมันเล่นลูกบิดแล้ว
มัน เราเปิดน้ำไม่ทั่วเลย
Fuck you you ปิดประตูใส่หรือใครปิด
เราเรา
อ๋อว่าเปิดให้หน่อยเปิดเลยนี่แน่
ได้เหรอวะ
เออมันเล่นลูกบอลมันเล่นลูกบอลปะอ๋อไม่ใช่
Show yourself
โอ้โหมันเขาคู่มันเขา
ไปเหยียบหัว ไปเหยียบหัวเตียงอะไปเหยียบหัวเตียงอะมันมาแน่ไอ้คู่มึงปีน
<laughs>
เหยียบ
มึงปีนขึ้นเตียงเลยเหรอ
โหดจังวะ
เหยียบ
เอากล้องมาครบไปยังทุกคน
เฮ้ยมันเดินเนี่ยมันเหยียบเกลือแล้ว
เอากล้องมาครบยังทุกคน
ใช่ใช่ถือ
เอามาแล้วเรามาแล้ว
อ่าคนจับตาจับตาดูช็อตวินะครับทุกคนผมไปละ
ได้ครับ
สู้เลยกาย
ขึ้นเตียงยังไง
ต้องเดินตรงๆ
เดินไถๆเรื่อยๆมันขึ้นเองอะ
อ่าได้ละ
จินนี่จ้า
ดู something นะจ๊ะ
ชื่ออะไรนะบาบาร่า show yourself
บาบาร่าเฮนเนอร์
show yourself
โพสอะไร
พูดอะไรวะ
ดู
มันอยู่หลังมึงอะเติ้ล
ดู something อ๋อข้างหลังเราเหรอโกสเหรอ
เซนเซอร์นั้นมันเด้งอยู่
น่ากลัวดิ
อ๋อ
บาบา ร่า
Your room
บาบาร่า
กายกายมาขวา
ฮันแน่
มันกระพริบนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่เตียงมันไปแล้วมันไปหาพวกมึงแล้วเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่เตียงมันไปแล้วมันไปหาพวกมึงแล้วมันล่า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 
อีแก อีแกอีแกกูกูแตกกูแตกกูไม่มีที่หลบอุ้ยว้าไปแล้วทุกคนลาก่อนโอ้ย
ใช่เหรอมาหาคอว่าแล้วเหรอ
ยังยังยังกูรอดได้ไงวะ
มันมันสปอนหน้ากูแล้วมันเดินไปหาไอ้เติ้ล
<laughs> กายอยู่บนเตียงอะตอนนี้
ใช่กูอยู่บนเตียงกูอยู่มันจะไม่ทำอะไรกู
ผีขึ้นเตียงไม่ได้
ไม่เว้ยมันมันอยู่มันสปอนบนเตียงเลยเว้ยคู่แต่มันหันไปหาไอ้ว่ากับไอ้เติ้ลก่อน
ถ่ายติดขึ้นโกดแหละแต่เราไม่เห็นมันมันบั๊ก
ติดละ โอ้โหเห็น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 เต็มตัวเลยสุดยอดสุดยอด
อันนี้มันล่าเสร็จอย่างนี้ออกไปได้ยัง
ผีตัวไหนอะ
ยังล่ามาเสร็จยังล่ามาเสร็จยังล่ามาเสร็จ
ยัง
อันอันนี้คือมันถ่ายอันอันไหนอันไหนคือลูกกูเนี่ย
เช็ดกด
จินจินยังล่ามาเสร็จเฮ้ยเสร็จละ
อันนั้นคือใครถ่าย
เสร็จแล้ว
จินจินเรายั่วมันง่ายอะแต่ว่าจินเราไปบุกลุกที่มันเรื่อยๆมันก็จะมันก็จะออกมาล่าเองแล้วมึงดู sanity กูกับว่าดิสิบห้ากับแปดเงี้ยเฮ้ยกูคู่ด้วยมั้ย
แล้วเราก็ลาก
ไม่ใช่มึงลาก